สวัสดีครับเป็นรุ่นอีสานบ้านน้อยครับเที่ยงนี้มื้อนี้ก็พอดีมี FC มา เยี่ยมยามตามข่าวมาซื้อกระมังก็เลยว่าโอ้ยมาคักไปรุ่นซั่นเดี๋ยวไปเบิ่งแม่นสิแม่นผู้ใดครับพี่น้องพร้อมกับเมตู้เลยครับนี่ ก็เลยว่าสิเอาสติกเกอร์ไปฝากพร้อมเนาะ
จ้าสวัสดีจ้า กาแฟกาแฟ เอาพี่เอาพี่โอ้ยกาแฟเรียน
กาแฟมา
โอ้บ่มันบ่กินกาแฟ
นี่ครับ FC ครับสวัสดีครับ FC ครับพี่น้อง FC ตัวเล็ก
สวัสดีคร
สวัสดีครับเร็ว
สวัสัดีครับ
บ
บักลาอยู่โรงเรียนอนุบาลหยังครับอนุบาล2บ่
บอก งี้รุ่นไหม
22/2
โอ้สอง
2/2 โอ
โรงเรียนอะไร
้
โรงเรียนอะไร
โรงเรียนหยังครับ
วาปีปทุม
โอ้บ่ธรรมดาตัวนี่แม่บ่ธรรมดาตัวนี่แม่
เด็กชายเด็กชายเด็กชาย
เด็กชายที่เทศกันนันตุน
อ่า
โอ้เก่งเก่งเก่งเอาพอดีก็มีสติ๊กเกอร์เนี่ยครับเอาให้มอบให้ FC
ครับ
โอ้
เด้อสติกเกอร์อีสานบ้านดงน้อย
นี่ครับ มาฮอดแล้ว
พอก็เดี๋ยวมานี่แหละครับ
ครับ
ดีใจดีใจ
เห็นดูอยู่
โอ้
ที่มาเยี่ยมมายาม
ครับผม
เห็นจะตั้ง YouTube ไว้เตี้ย
ครับผม
โอ้จังมือหนึ่งต้องไปให้ได้เนาะมาฮอดนี่ มาไกลๆแล้วครับมีโอกาสก็มายามครับบ่ว่าอยู่ไกลอยู่
ครับ
เอาติดรถงามเด้อ
ไกลอยู่ไทยอยู่ไสก็ดี
ครับผม
ติดรถงาม
คิดฮอดคิดถึงก็มาได้ก็ให้ดีก็คือโทรทักทายมาเล่นมาเยี่ยมยามทำข่าวมาเล่นน้ำก็ได้ครับ
ครับ
อย่างใดก็ขอบคุณหลายๆครับที่เบิ่งให้และติดตามให้ครับ
ครับผม
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับครับสวัสดีครับ
ครับได้ยินรุ่นมาเนี่ยเด้อ
ครับครับเดินทางปลอดภัยครับ
เดินทางปลอดภัย
ครับครับครับ
อ้าวโชคดีโชคดี มีโอกาสก็จังมาเล่นน้ำไหม
มันค่าเขารถเลยกลับบ่ได้เลยต้องถอย
ช่วงนี้เพิ่นฟ้าวอยู่เนาะ แม่น ปกติก็บ่ได้นั่นก็ได้ตากบ่ได้ตากเขาก็ดิมากลับรถอยู่เดือนนี้แหละครับช่วงนี้ตากเขาอยู่
แม่น จากเขามันเลย
เพิ่นก็มาธุระหน่อยหนึ่งข้าวหนึ่งเป็น FC อยู่บ้าน ไกลหน้าไกลฟ้าเฮานี่แหละครับบ้านใกล้กัน
อยู่ขอนแก่น
ใกล้ๆกับเซียวบ้านเซียวพญรุ่นล่ะเซียวพญรุ่นอยู่บ้าน
ไปหน้า
ไกลฟ้านั่นล่ะไกลฟ้าไกลฟ้า หมอสอนเมียสี ลูกเคยพอทำโบ้ยบอกฮอดซื้อพอเถาพร้อม <laughs> เอาพอทำเนาะธรรมดาล่ะ เอาจะได้กระตาเขาอีกจักน้อยก่อนพี่น้อง ซ้ำแดดออกมาปีนเขาตาเขาอยู่นี่ก็มีตัว
จักดังไปรุ่น1 2 3 4 5 5ดังพี่น้อง
หาดัง ดังละสี่หาถุง <laughs> ตัวนี้ละเอาสำเร็จดีเหมือนละเขาเจ้าตากไว้ใส่กิ้วใส่กิน
อันคันตากหนามันบ่แห้งตากแมน
มันนั่นแหงเนาะ
มันแห้ง
แม่ตู่ข่อยส่วนเจ้าไปขุดหนูหัวหน้า
เอากาแฟเดี๋ยวเถาเอากาแฟไปนำ
อยู่นี่ล่ะอย่าปากแห้ง ห่วย
<laughs> เอาออกเอาออกเอาออกโอ้ย
บ่เป็นหยังดอก
อุ้ย
เบิ่งจะปากเบิ่งเพราะว่าจะไปขุดหนูพี่น้องพุ่น สิไปทำหน้าที่เอาเด่น
โอ้ยหัวกันตื่นกันพี่น้อง
เห็นกล่องบ่ได้นี่เห็นบ่
<laughs> นี่เธอทีพอดี
เตรียมว่าพ่อแต่ว่าเอิ้นเอ้ยว่าหนูเท่านั้นพี่น้องนี่เห็นบ่ ความเขาเคยกินคำว่าหนูแล้วเขาสิฮู้เลย อีหล่ะกาแฟ พอไอ้ส่วนนี้ล่ะสามทหารเสียนี่ออกไปหาหนู ไปบอนผุละบอนเขาเคยได้มือนั่นไหลล่ะพองัวไปผูไปพุ่น กาแฟที่ย่างฮอดว่าลูกคืออ้วนเด้อลูก หืม คืออ้วนเด้อลูก เอาปอกข้อออกเนาะ เดี๋ยวพ่อจะถอดปอกข้อให้บักลา ถอดปอกข้อให้ลูกกันเดี๋ยวไปรุ่นถอดปอกข้อให้เด็กหน่อยกันเด้อ พ่อจะพาไปเลยหนู จ้าจนตัวอื้อจังไดโอ้ยอื้อปะนะ เฮ้ย เดี๋ยว เรียบร้อยแล้ว สายสอย เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพลอยพาไปหาหนูวันนี้ น้องเรียนบุกดีๆเด้อลูกเด้อ กาแฟนี่เราก็บุกดีๆเดี๋ยวพลอยพาไป ย่างเอาเด้อลูกไม่ต้องขี่รถดอก เดี๋ยวพี่พ่อกันอยู่พุ่นละครับสายหัวหน้าห้องพุ่นละ นั่นนี่ไปเลยเฮ้ยไปย่างนี่นี่ย่าง ฮะ ไป เล่นเลย โอ้ยมันครับพี่น้องเอ้ย เป็นตาพ่อเป็นตาได้บ่ก็ไปรุ่นน้ำกันอยู่พุ่นละหัวหน้าพุ่นละฮะสิพาไปเบิ่ง ไปแล่นเลยแล่นเลยลูกแล่นเลย ไป ขึ้นหัวหน้าห้องพุ่นละออกกำลังกาย ไปเร็วแล่นกาแฟแล่นไป โคตรเร็วโคตรแล่นเร็วไป ขึ้นหัวหน้าห้องพุ่นละ เอาละงานนี้มาหอดแล้วเด้อพี่น้อง พร้อมกับทีมแม่นงไผ่แม่นงไอ้ครับ
จ้าแม่น้องไผ่จ้า
เกี่ยวเขาออกเรามาหาหนู พูดโอสมออยู่พุ่นเดี๋ยวพาพี่พาน้องมารอเบิ่งหนูนี่ละสายเนื้อนี่ตาม ข้าววานมีอยู่เอาเรานี่ละกาแฟหามันนะลูก เห็นไป เนี่ยพ่อเห็นควายมันอยู่นี่ละมื้อนั้น เนี่ย โอ้โห หูบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ยมึงดู
พี่ มันหลายคู่แท้
มึงดูมึงดูมึงพี่หูกินบุญบักใหญ่เลยพี่
สิรักคู่ใด
น้องเอ้ย หูใหญ่คักหูใหญ่แหน่โตมันสิบ่ซ้ำยังติกาแฟ สิบ่ซ้ำกาแฟติเนาะ
ปลาหูหลายหลาย
พุ่นทางพุ่นเอาสมมาหูหลายคักเตี้ย
สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้าเดี๋ยว
ลาทางนั้นแหละเจ้าเอิ้นกาแฟไปแล้วบอกคนน้ำเย็นเด้ไปลาลูกไป
มาพี่คน
ไปไปลาทางพุ่นน้ำไป
เจ้าอยู่ทางนั้นคนนะพี่ คน
เอา เดี๋ยวไปหาหูหาเปียวมันก่อน หาหูหาเปียวมันก่อนเด้อ
แก้วหลายเป็นแต่หู
ทางพุ่นหลายบ่
หลายหลาย
ห่วยวางสร้างว่าเถอะกาแฟไปหาไม่ลูกไป
เอ้ย
ทางพุ่นมีหูวะ
เจ้าหน้ากาแฟ
บักน้ำเย็นได้คน อ๋อ
เย็น
หมูวัน ลุยได้ทุกอย่างแล้วพี่น้องเอ้ย
จากออก
สากออกแจ้งทางก่อน
กาแฟกาแฟเร็วๆ
กาแฟมาแม่
เจ๊แรงแรง หนูหนูหนูเปียก
ต่างคนต่างซอยกัน เดี๋ยวไปเบิ่งทางฟังทางอสมกันหาในน้ำเย็นมาใส่น้ำเย็นนั่น โอ้ยพ่อเอื้อนหาบักหลายอยู่ ไปมาคน
กาแฟพี่นะ แม่ไปสูตรหา
คนไปยังหาวันคืนตี
ไหนกาแฟมองไหน อ๋อ กาแฟ ลากต้นไม้ออกพี่น้อง <laughs> ปากกัน
เออ
ลากต้นไม้ออกแล้ว
กำลังเริ่มกำลังเริ่ม กำลังหานี่ละมามามา
พี่น้องเอ้ย เนี่ยมันสินกเข้ามา
จ้าปุ๋ยอีสาน
เป่าบ้าง
หน่อยจ้ะ
ที่ว่าได้วัดดี ที่มอดโคกันบักโจก
ซ้ำยาตู้นี่
ยันไม่ได้วัดดีพี่น้อง แต่ว่าสิแม่บังกาแฟกำลังบุก
จัดวัดดีบ่ทัน
โอ้ย
กาแฟกำลังบุกเอ้ยนอน
หูอยู่น้ำกาแฟนี่ล่ะ
เด้อน้ำกินเด้อ
นี่น้ำกินร้อนวะ
กาแฟกำลังบุกยังหนักคุณพี่น้อง เอาอย่าถิ่มเสียมเด้อ
มา
ว่างดีๆก็ได้
เอาแล้วบ่ บู๊พี่น้อง
มาปุ๋ย
เอากิ่งแล้วบ่
เอาจริงชนะ
เอากิ่งก็สิสวัสดีนะหมู่สวัสดีครับบัดนี้มาฮอดมาถึงเอาเด้อบัดนี้
ลาเด้อลาเด้อ
เอา
สงสัยอยู่ในหูนี่ล่ะนี่ล่ะบ่ปุ๋ย นี่ล่ะ
สวัสดีกันหนูแดง
หนูแลดอกก้อนแค่เนาะ
เอาบักโจกมานี่กัน
ลัดลัดลัดน้ำเย็นลัด พุ่นแม่บุหลาไปอยู่ทางพุ่นนี่
มาพี่มาพี่
ไปพุ่นแม่
มาเร็ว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 
เป็นได้กาแฟ กาแฟว่ามันอยู่รอนี่ล่ะ
มามามา
เอาผมน้ำเย็นที่แลนดูลงมึงสั่นหนูออกที่น้ำเย็น
เอากล้วยไปปนหรอ
แม่นอาจไว้น้ำก็มี
เอาไปยังน้ำเย็น
เมียไงต้องลงไปฟังทางพุ่น
เย็นฟัง
ลัดลัดเออแม่น เอารุ่นกันยาวๆเด้อพี่น้อง โอ้ยทั้งคนทั้งหมาช่วงสร้างช่วงสร้างแล้วห้องแบบนี้เนาะ บุคคลทางนั้นบุกน้ำเย็นเด้ เช้ากล้วยเด้เช้ากล้วยลัดได้เช้ากล้วย เช้ากล้วยทางพุ่น เอา
เย็นนะแม่
บ่ธรรมดาคือกันล่ะ
ไปหาอย่างนี้คุณ
หนูสิอยู่จุดนี้ล่ะคันยี่กาแฟมันมา เนี่ยแจ้งหางเด็กๆๆๆขึ้นนี่
เอาออกเบิ่งกาแฟเบิ่งมาเบิ่งเอา
ลัดเด้อลัดเด้อตัวใหญ่แท้เลยล่ะ บ่สิบ่สูสีกับซ้ำกาแฟนั่นบ่ โอ้ บ่โคนเอาแท้เด้บ่โคน ตกฤดูกาลใหม่นี่มันบ่ธรรมดาเด้บ่โคนนี่ โอ้ บ่โคนธรรมดาปานนี้เด้เดี๋ยวนี้
มันขึ้นแล้วหลายปีแล้ว
อยากเป็นพระเอกน้ำมูแล้ว โซ่อยากเป็นเสี่ยงเมียงแล้วนะว่า บุ้ย
เมื่อวานเพิ่นบ่ได้กบเด้
สมซีสาวแล้วว่าอยากเป็นนางเอกพุ่นนะ
เปล่าไหลใส่เสียกันหนาวหัว20พี่น้อง
เอาละมันยังแน่นอนยังบ่หนาว อบอุ่นไว้
รุ่นกันยาว้เด้อพี่น้องเด้อ
โอ ยพี่น้องเอ้ย สามทั้งคนทั้งหมา
เอาเลย
ถ้าไผเป็นไผ
หูไปหูมัน
ถ้าไผเป็นไผเอาพุ่นละหู้เด้อ
สามทั้งคนทั้งหมาพุ่นละ
กาแฟ
สามทั้งคนทั้งหมา
เอาพุ่นละหู้เด้อกาแฟ
จะอยู่นี่ล่ะหนูเดิน
เอาก็ไม่มีหู้ก็พากันกวด
บ่มีจังได
มีอย่างไหนมีอยู่
ฮะ นี่กาแฟก็บุกคักแท้
มือกองตาบ่ดีพี่น้อง
แต่ว่ากาแฟบุกผักเด้หูน่ะ
เออ
มีหูแยก
เนาะ
บอกคู่นี่กับพ่อเอา
พุ่นเอาหู้นี่พุ่นนะ
อยู่ทางพุ่นหนู
มีหูแยก
นั่นมีหลายหู้
บอกว่าหูกาแฟ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มันอยู่ทางพุ่นสิ กาแฟที่ทางคุณบ่ปุ๋ย
อยู่ทางหัน
อยู่นี่ล่ะกาแฟกำลังเป่าหู้นี่อยู่
บ่ยอมไปไสเลยน่ะ
รับได้ละ
อยู่หอดคนพี่ละ
<laughs> มันมีแตหมาเลยนี่
อืมเอาเสียมาพี่กันนะ
แนมไกลๆ
เอาเสียมาพี่
ใส่โค้งหัวไทย
พี่น้อง
ไม่อย่างนอกสิ
<laughs> กาแฟ
เห็นเราห้องแห้ง
ถือกล่องมันคือถือไฟสายเท่านั้นพี่น้องเอ้ย
จังเอาหูเบาทำไมตู้เถื่อนเตี๋ย
เออ
กาแฟเลย
โอ้ย เอากาแฟคือกับไปอยู่ในแถวนี้น่ะ
เย็นเนาะ
บุกหนักแสดงว่ามันสิมีอยู่ในนอบ่ปุ๋ย
ขึ้นมาขึ้นละ
โอ้
<laughs>
ขอโทษ
ซอยกาแฟนะ เนี่ย
เกือบนั่นจะไปได้อเกือบ
เพิ่นว่าหนู
มาทางพี่น้องเย็นมา
อยู่นี่ละมันสิอยู่นี่ตรงนั้นบ่
กับแมวสิน ระวังทางคุณนี่เด้อแมวสินทางหลังคุณล่ะ
มาเบิ่งกาแฟบุกหนักเลย แสดงว่าสิอยู่นี่ละ
สอดบ่
สอดแล้วเดี๋ยวหูไปหุ่นบาดนี้กาแฟ
ฮะสอดละติ
มีดีใส่หัวใส่อยู่เลย เฮ็ดยายจ่องเบาเดียว
โอ้ยโอนโอนนั่นละโอนอยู่หั่นละ ไปไป
กินที่หูไว้สิ
นี่
เอาไม่แย่มันกันนะ
เอา ได้ไม่ใส่
ไปซื้อลงป่วยกินอยู่น่ะ
หูหนึ่งมาที่หูหนึ่งไปหากินสอดไปหูนั่น
กาแฟ
กาแฟบ่
เด้อ
หนูสิ
ไม่ยังไม่ยัง ของแท้ติไม่ยังกัน น้ำเย็น โอ้ยหนูสิพี่น้องนั่นน่ะบอกน้ำเย็นสิได้โอ้ย
เย็น
ใส่ละแม่มันสิ
โอ้ย
โอ้ย
อย่าสมาตัวหูใหญ่ปานนี้
ดมดม
เย็นมา
โอ้ยจะสมาตัวเท่านี้เถอะ
ตัวต้องมี
หูหนึ่งมาพี่พี่รุ่น
ฮะ
หูหนึ่งไปหน้าขาเจ้าน่ะ ไปทางนี้
มาสีจังซี่ติ
มันสิอยู่แถวนี้ล่ะ
เฮ้ยไปขึ้นมาพี่ จะมายืนที่ทางพี่
หูหนึ่งไปหาเจ้ากล้วยสิ ต้องมาโคตร
โอ้ยอสมอกับตัวเองกันเนาะ
คนเอาอีกกันนะ
ถือจ่องก็เป็นไงกาแฟ เอ๊ะหนูจะมาอยู่หูนี่บ่วะ หามันคน มันมีหูแยกบ่ สงสัยน้ำหูกาแฟนี่เนาะเอ้าถือไว้ มีรุ่นนี่เนาะน้ำกาแฟนี่ละหูหนึ่ง พ่อผู้ซอยลูกไว้
เดี๋ยวเดี๋ยว
หนามาโมงเถอะ
มันกินนมแล้วก็หนีเขาหันไหม
เย็นไปคือติ เดี๋ยวมันนั่น ไม่หยาไว้ได้ละ
มันกาแฟ เนาะ มันมีคือมันมีหางดึงหากมันลากเนาะ ลาวรถ
คิดว่าบ้าง
นั่นล่ะมันหูหนึ่งมาสี่เลยบ้าง
เอา
ใส่เราเสียมากนะแม่น้องไฟทำเดี๋ยวเรา
ยัดจะปากขับ
ที่โตหนู
ไปเลยกาแฟ ไปเลยลูกเดี๋ยวพอขุดลัดทางนี้
พี่น้องหมุนครับ
ใช่
ใส่มันก็น่ะมันอันสอดกันไป
สอดแล้ว
โอ้ยโผล่หัว
จ้าเอ๋
ไปจ้าเอกันก็ไปคน
ใส่กัน <laughs> มันหอมเจียบกันเลย
แม่นกาแฟโพออกไปอ้าย
เออ
จวดอยู่ทางพุ่น
มึงน่ะ หูมันไปสี่ก็มีเด้
กาแฟมาพี่บันนี้ทางนี้มีห้างพอนะ
กาแฟมาแล้วพี่มึงนะ
โอ้ทางนี้มีห้างพอนะ
มีหอดทางเด้
กาแฟมา
แม่พี่มา
มันใหญ่ทางแล้ว
อย่ามาเสียเรื่อง ตากล้อง
อย่าอยากไหลเด้อพี่น้อง
ดูมือนะ ทางนี้ลูก ไปเลยน้ำเย็น นี่ผมน้ำเย็นคุ้มอยู่นี่ ตัดทางนั้นเหรอปุ้ย
อันอัน
ไปเลยน้ำเย็น มาหน่ามาหน่า
ไปทางพุ่นแต่นี่ปู
เออหูทาง ใส่ขัวก็มี
แม่นแล้ว
ผมลงกาแฟ
มึงเสียวออกให้เอา ออกไป
ลงนะ เงียบเลย กาแฟมันก็จ้องรัดอยู่ในทางนี่ เอาเป็นอะไรมันละทางนี่เบิ้งน้ำกาแฟเบิ้งแน่ไม่ยัง
อยู่หันละอยู่หันละไปลาซอยกัน
ไปดักทางไหนลาไป
เนี่ย
หูอยู่น้ำโคตรนี่จีนมาหูหนึ่ง
มาลาซอยกัน
ไปเดี๋ยวบัดหูนี่ไหม มันลักจะ
มันสิสอดกันมาลงนู่น
สอดไปนั่นละ
สอดกับบักคนเนาะ
เออ
หูนี่
ส่วนเลย
เอา
น้องส่วนน้องใคร
เห็นลูก เป็นไงกาแฟ
รับซอยกันเด้อพี่น้อง
หนูไปเดียว
บางทีมันออกมาว่ามีผู้
หนูนี่ โหดตัว
เอา
คนก็มาสลับกันอยู่พ่อมันนี่
<laughs> เอามันสอดจากกันจ้ะ
หนูนี่มันไปไหนหนู จังงึดเถอะวะ ตัวใหญ่สำเร็จหูมันใหญ่เลยหาย
พี่แล้วนี่คือทั้งงานไหนบ่ คือทั้งเสาหัว
ก็ป้าดหูใหญ่กับพี่น้องเอาหุ่นบนเนี่ย เอามันเป็นได้มั่งคนหัวสิเห็นเนี่ย <laughs> มั่งหัวพร้อม
หูซื้อนี่แหละป้าปุ้ย
แม่นนี่แถวนี้
เออ
นี่นาทีเลยพี่น้อง
บักโจมาพี่
ไปยังล่ะ
จับตัวน้ำ
<laughs>
ยืนธรรมดาอยู่เตี้ย
จานว่าแรง
มันยืน
<laughs> มันยืนเป่าซื่อๆติ
ตาหัวตากันอยากฟังไม่ได้ เดี๋ยวหา
ใช่ขัวย่นบ่
หนูอยู่ เดี๋ยวกล้วยดมนี่ยังขุดอยู่ไกลๆ
ใส่ละ เป่าอยู่หันละเจ้ากล้วย
ตัวลูกกันเลยได้ปุ้ย
สรุปไป
ไป
ตัวลูกกันแล้วซื้อนี่
เอา มันจะได้ใส่อีกคน
นี่ยังวะ
เป็นสั่น
เขาไปตั้งเงืดแต่วะ
โอ้ย อ๋อ